พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมสุภาษิตบทที่ 4 ข้อที่ 14 ถึง 15 บันทึกว่า อย่าเข้าไปในวิถีของคนชั่วร้าย และอย่าเดินในทางของคนอธรรม จงหลีกเสียอย่าเดินบนนั้น เลี้ยวออกไปเสียและจงผ่านไป ข้อคิดจากพระวจนะ เมื่อเจอคนชั่ว เมื่อเจอความชั่ว 1. อย่าเข้าไปในวิถี อย่าเข้าไปในรัศมีของเขา 2. อย่าเดินร่วมทางกับเขา ต้องเดินคนละทาง 3. ต้องหลีกหนีให้พ้น เลี่ยงที่จะพบเจอ 4. ต้องเลี้ยวออกไป ต้องเลี่ยงออกไป ไม่เดินชน เพราะเราจะเสียหาย 5. จงเดินผ่านเขาไปโดยไม่แยแส อย่าให้ความสนใจ อย่าให้ความใส่ใจ ปล่อยผ่าน อย่าข้องแวะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ